คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสนุก789นะครับ คลิปนี้ก็เป็นชุดสรุปนะครับของเลข2ตัวบน สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน งวดที่ผ่านมาให้ไว้นะครับก็เข้ามานะครับ2ตัวบนของเรานะครับ6336นะครับที่เข้ามา ก่อนหน้านั้นนะครับจากสถิติย้อนหลังให้มา6งวดนะครับ หลังจากปล่อยสูตรไปก็เข้ามาอีก1งวดรวมเป็น7งวด สูตรที่เราใช้นะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บน รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1สูตรใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัวก็จะได้5เลข นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้5เลขนี้ทำเลขกันเบิ้ลด้วย มาดูวิธีการคำนวณนะครับ ตัวอย่างนะครับก็คืองวดล่าสุดนะครับที่ให้ไปนะครับวันที่16มีนาคม ก็ใช้วันที่1มีนานะครับเป็นตัวตั้ง แล้ววันที่1ออก818 894เลขท้าย2ตัว54 8บวก8บวก8บวก9บวก9 8นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ3ครั้งนะครับแล้วก็เลข9 10บนอีก2ครั้ง8บวก8ได้16 16บวก8ได้24 24บวก9ได้33 33บวก9ได้42ก็ใช้เลข2นะครับที่เป็นหลักหน่วย นำ2ไปบวกกับเลขคงที่2บวก1คงที่ได้3ดึงมานะครับ3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8ก็จะได้5เลขนี้นะครับ3 5 6 7 8นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวนะครับวินกันหรือว่าจับคู่กัน ก็เรียงไปเลยนะครับเริ่มกันที่เลข3ก็จะเป็น3 5 3 6 3 7 3 8ต่อไปก็เลข5นะครับ5 6 5 7 5 8 6 7 6 8แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็น7 8นำทั้ง5เลขนะครับมาทำกันเบิ้ลด้วยนะครับ จะได้3 3 5 5 6 6 7 7 8 8ครบแล้วนะครับทั้งหมด เป็นชุดนี้นะครับถ้าตัวเลขยังเยอะไปก็เอาเลขดับ มาตัดออกได้นะครับเอาเลขเด็ดมาเน้นได้16 มีนาคมนะครับ รางวัลที่1ออก7 5 7 5 6 3เลขท้าย2ตัว3 2ผลก็คือ63นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ6336อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโตด ต่อไปนะครับก็มาดูสถิตินะครับทั้งหมด7งวดนะครับสูตรนี้ที่เข้ามา ตัวอย่างเดียวพอนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของวันที่1เมษายนกันเลยมาดูสถิติกันก่อนนะครับ7งวดที่เข้ามา6 3 2ตัวบนนะครับก็มีเลข6มีเลข3ต้องเข้ามาทั้ง2หลักนะครับ งวดที่2นะครับ09มีเลข0มีเลข9เข้าทั้ง2หลักนะครับ งวดที่3 7 9ก็มีเลข7เลข9นะครับ ตัวเลขอาจจะได้ชุดเดิมบ้างนะครับอย่างงวดนี้นะครับงวดที่2งวดที่3ตัวเลขจะเป็นชุดเดิม งวดที่4นะครับ00งวดนี้มาเบิ้ล ก็เข้าเลข0เป็นกันเบิ้ลนะครับอยู่ข้างล่าง งวดที่5มาเบิ้ลอีกแล้วนะครับ เบิ้ลก็ทิ้งไม่ได้นะครับมาบ่อยนะครับ โดยเฉพาะ2ตัวบนนะครับเบิ้ลมาบ่อยนะครับ ก็เป็นเลข7นะครับกันเบิ้ล งวดที่6นะครับ9 4ก็มีเลข4มีเลข9นะครับ ก็เข้ามา2หลัก แล้วก็งวดที่7นะครับงวดที่ผ่านมาที่เป็นตัวอย่างนะครับ6 3ก็มีเลข3มีเลข6นะครับ สถิติทั้ง7งวดนะครับที่เข้ามา เรามาหาของวันที่1เมษายนกันดีกว่านะครับ หาวันที่1เมษายน 2568 ใช้ผลนะครับงวดล่าสุดก็วันที่16ที่ผ่านมานะครับ16มีนาคม 2568 เป็นตัวตั้ง หลังวันที่1ออก7 5 7 5 6 3เลขท้าย2ตัว3 2หลักร้อย3ครั้งนะครับ5บวก5บวก5บวกกับ10บนอีก2ครั้งนะครับ6บวก6 5บวก5ได้10 10บวก5เป็น15 6บวก6เป็น12 15บวก12ได้27ก็ใช้เฉพาะเลข7นะครับไปบวกกับเลขคงที่7บวก1คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0ที่เป็นหลักหน่วย0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2แล้วก็2บวก1คงที่ได้3นะครับ ก็จะเป็น5เลขนี้นะครับ8 0 1 2 3มาจับคู่กันนะครับเรียงจากน้อยไปมากนะครับก็คือเรียงจากเลข0นะครับ ก็จะได้0 1 0 2 0 3 0 8ต่อไปก็เลข1นะครับ1 2 1 3 1 8 2 3 2 8แล้วก็3 8การเบิ้ลนะครับ5เลขนี้ทำเลขเบิ้ลนะครับ0 0 1 1 2 2 3 3 8 8ครบแล้วนะครับ1 เมษายนนะครับ สรุปนะครับเลข2ตัวบนนะครับ งวดประจำวันที่1 เมษายน 2568 เป็นสูตรเก่านะครับใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับงวดก่อนก็เข้ามาด้วยกันนะครับ6336นะครับ ก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับอย่างที่บอกไปเป็นสูตรต่อ ตัวเลขเยอะไปก็เอาเลขเด่นเลขดับมาตัดได้นะครับ เลขเด่นเลขดับก็ไม่จำเป็นต้องเป็นของช่องเราก็ได้นะครับ เอาที่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ชอบมาตัดได้เลยนะครับต้องการน้อยชุดก็ตัดกันไปเลย ให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ